เราเน้นเรื่องคุณภาพมาก ๆ หมอเนี่ยมีคุณภาพแบบ ห้า ดาวเลย ค่าแฟรนไชส์ห้าแสน บาท เปิดร้านง่ายไม่ต้องปวดหัวความเสี่ยงน้อยลง สวัสดีครับ ผมมาครับ Ojisan Relaxing Station เรามีทั้งเป็นโมเดลธุรกิจนะครับของเรื่องแฟรนไชส์แล้วก็เป็นตัว Ojisan Express ที่เป็นบูธนวดคอบ่าไหล่นะครับเราก็มี สอง โมเดลมานำเสนอ แล้วก็มีผู้สนใจค่อนข้างเยอะเลยครับ ต้องบอกกันว่า Ojisan Relaxing Station เนี่ยเป็นร้านนวดร้านสปาครับที่ถูกดีไซน์มาให้เหมาะกับคนทำงานคนไทยแบบพวกเราเนี่ยแหละครับมาใช้บริการได้ปวดคอบ่าไหล่หรือว่าปวดตัวเส้นตึงตัวตึงเนี่ยมาใช้บริการได้เลยนะครับแล้วก็เรามีลูกค้ามาใช้บริการมากถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาใช้ซ้ำนะครับในแต่ละเดือนแล้วก็ความพึงพอใจก็สูงครับ เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ร้านเราเน้นเรื่องคุณภาพมากๆนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเราเน้นเรื่อง เอช อาร์ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ด้วยส่วนตัวผมเป็น founder ทำอยู่สาย เอช อาร์ มานะครับประมาณ สิบห้า ปีนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับเราก็เอาพวก know how พวกนี้มาใช้ในการ run ธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาหมอนะครับ recruit หมอที่ใช่เข้ามาทำงานกับเรานะครับแล้วก็มีการช่วย develop ทำ training ตลอดให้หมอเนี่ยมีคุณภาพแบบ ห้า ดาวเลยนะครับรวมถึงว่าเราทำยังไงให้มันมีการ retention มากขึ้นทำให้หมอเขาอยู่กับเราไปนานๆไม่ว่าจะเป็นการสร้างการเจริญการเติบโตนะครับของหมอเติบโตไปกับบริษัท อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆเช่นกันนะครับทีนี้ครับตอนนี้เรามีหลายสาขาแล้วครับแต่ว่าเราต้องการที่จะขยายสเกลธุรกิจ เราก็เลยมีการเปิดตัวครับเรื่องของการขายแฟรนไชส์นะครับลงทุนเพียง ห้าแสน บาทนะครับตัวนี้คือหมายถึงว่าค่าแฟรนไชส์ฟรี ห้าแสน บาทนะครับบวกกับค่าพวก construction นู่นนั่นนี่อีกนะครับก็สามารถเปิดร้านได้อย่างง่ายดาย peace of mind ไม่ต้องปวดหัวว่าจะต้องทำยังไงให้ร้านประสบความสำเร็จแล้วก็ความเสี่ยงน้อยลงนะครับสิ่งที่เราให้ ห้าแสน บาทเนี่ยแฟรนไชส์ฟรีมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยหาที่หา location นะครับหรือว่าอาจจะเป็นการที่เราเนี่ยไปดูความแบบคุณภาพของร้านว่าโอเคไหมการดูแลการตลาด operation นู่นนั่นนี่เรื่องของคนสำคัญมากๆทำยังไงให้ได้คนที่ใช่ทำยังไงให้train หมอให้อยู่กับเราไปนานๆแล้วก็ทำงานแล้วบริการได้ห้าดาวที่ลูกค้ามาใช้บริการแล้ว happy ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามอบให้ด้วยราคาเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ Ojisan Relaxing Station นะครับลอง search ในเว็บไซต์ก็ได้ครับ Ojisan Franchise นะครับต้องบอกนิดนึงว่า passion ของเราเนี่ยเราไม่ได้ต้องการเป็นแค่ just another spa ครับแต่ว่าเราต้องการที่จะเป็น hub of relaxation นะครับต้องการที่จะทำให้การนวดไทยหรือว่าไทย wellness scale ไปสู่ระดับโลกให้ได้นะครับแล้วก็ถ้าคุณสนใจในด้าน wellness นะครับก็อยากเชิญชวนมาให้ร่วมธุรกิจกับเรานะครับ สวัสดีครับ
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด